หอมใหญ่หอมแดงกระเทียมนะคะ จากรถพุ่มพวง มะม่วงเขียวมรกตเปรี้ยวหวานมันสามรสอร่อยมาก มะละกอไปตำเด้อพี่น้องเอ้ยไปผัดไปแกงส้ม มะละกอจ้ะมะละกอ ผักสดจากรถพุ่มพวงนะคะ หลายอันหลายอย่างจ้ะ หลากหลาย ผลไม้ผักสดจากรถพุ่มพวงนะคะ ทุเรียนหมอนทองเลยจ้า เด้อผู้ใดอยากกินทุเรียน ข้างในก็เป็นแตงโมนะคะ รถพุ่มพวงเป็นอย่างนี้แหละค่ะ มีหลายอันหลายอย่าง นี่มะม่วงใหญ่ ลูกละสิบบาท ดูลูกมะม่วง <laughs> ถุงละสิบบาท ไม่มีที่วาง ต้องมัด แต่อย่าให้มันแกร่งกระดุกกระดิกนะคะ ทำให้นิ่ง ไม่งั้นเละหมด ผลไม้ผักสดจากรถพุ่มพวงค่ะ พรุ่งนี้เช้าออกขาย สามโมงเช้า แล้วแต่ที่แล้วแต่จุดนะคะ บางจุดก็ไปแต่เช้า แต่ละวันไม่ได้ไปที่เดิม มะม่วงสุกมหาชนก กาดขาวกล่ำปีนะคะ มีหลายอันหลายอย่างนะคะ กระหล่ำปีมะเขือเปราะมะเขือยาวแตงลานแตงกวานะคะหัวไชเท้า ผักสดถุงละสิบบาทสิบบาทจ้ากระหล่ำปียี่สิบ แตงลานแตงกวามะเขือเปราะมะเขือยาวถุงละสิบบาทสิบบาทหัวไชเท้าก็สิบบาท ผักสดจากรถพุ่มพวงจ้าพรุ่งนี้เช้าออกขายแล้วจ้า เตรียมพร้อมจ้าตื่นขึ้นมาก็ขายเลย มะม่วงมหาชนก ทุเรียนหมอนทองจ้าทุเรียนหมอนทองกินทุเรียนอะไรก็สู้หมอนทองไม่ได้นะ กินจากกันทุกอย่างแล้วหมอนทองอร่อยกว่า ทุกชนิดเลย แต่ว่าโลละหมื่นไม่เคยซื้อกินเพราะว่ามันแพงเกิน เอื้อมไม่ถึง นี่เลยพอกินได้ ทุกชนชั้นเลยค่ะ ชั้นไหนก็กินได้ อยู่ด้านในก็มีนะทุเรียน บอกแม่ค้าเลยเลือกให้เลยชอบลูกไหนเลือกเอาไปเลย ผ่าก็ได้ไม่ผ่าก็ได้แล้วแต่ ทุกวันนี้คนฉลาดนะดู ในโทรศัพท์ก็รู้ว่า ปอกทุเรียนทำแบบไหนคะมันก็ขึ้นมาเลย ผ่าทุเรียน ผ่าทุเรียนทำแบบไหนคะ ก็ดูเป็นตัวอย่างก็ทำได้ ให้มีดคมๆนะคะมีดไม่คมก็ปอกทุเรียนไม่ได้ ต้องเป็นมีดแหลม ปอกทุเรียน แตงโมลูกใหญ่จ้าแตงโมลูกใหญ่ เต็มรถเลย ผลไม้ผักสดจากรถพุ่มพวง ใครอยากกินทุเรียนมาบ้านยายจำลองนะคะ จะให้เป็นของฝาก นี่กวางตุ้งค่ะ นี่เป็นคะน้านะคะ คะน้าก็สวยสวย ผลไม้ผักสดจากรถพุ่มพวงนะคะ